สวัสดีเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆ 20 เท่าไหร่นะเนี่ย ลืม มา สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ ตี้บ้านดอนเจินเจ้า ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้แดดดีเจ้า 25 ละเจ้า 7 โมงป๋าย 25 มิถุนาเจ้า วันพุธ 7 โมง 24 นาที วันนี้หื้อลูกออกมาแต่เจ๊าเลย กิ๋นข้าว กิ๋นยา ฉีดยาเรียบร้อย ออกเว้ยเจ้าดอกบัว ไปจัดไก๋ละ ตางปู๊นก็มี ต๋อนนี้น้องสาวกับน้องเขยก็ไปกาดเจ้า หน่อตังนี้ก็ยังบ่ออกเตื้อ ต้องฝนแต๊ๆ ก๋างป่าซาแต๊ๆ <laughs> บ่ได้หดน้ำเปิ้น ถ้าคือออกนอกฤดูก็ใส่สปริงเกอร์เจ้า ว่าจะเดินสปริงเกอร์ เอาหน่อไปขาย <laughs> แหน่ก็นักเจ้า <laughs> พอเอาแหน่แดง เอาแหน่แดงลงก็น้ำท่วมพอดี <laughs> ไปกั๋นหมด <laughs> ก็ยังเหลืออยู่พ่อง <laughs> ธรรมชาติเนาะ บ่าเดี่ยวนี้นกเก๊าเริ่มฮ้องแล้วนะเจ้า นกฮูกอะเจ้า เราจะลักสั่งมาแหมสักจุบ <laughs> บัวเจ็ดสีแปดสีอย่างนั้น แต่ก้าบัวแดงนี่ก็งามแล้วเจ้า แข็งแรงดี เป๋นของพื้นที่เฮาเนาะ ธรรมชาติ สายพันธุ์เขาแข็งแรง มีความสุข โทรไปฮ้องหลานแต่เจ๊าเลยวันนี้ บ่ยอม ย่าบ่ยอม <laughs> ย่าจะออกมาหื้อได้ <laughs> อุ้ย ชื่นใจ๋ นั่งอยู่เนี่ย นั่งดูบัวอยู่เนี่ย เดี๋ยวน้องกายก็ไปโรงเรียนละ โอ้ มาละ เย้ ฮะ ทำก่อลูกฮะ นักขนาด บ๊ายบาย <laughs> ชื่นใจ๋ เฮาก็ปลูกไผ่ปลูกหยังไว้นะเจ้า บ่ค่อยมีคนสานต่อเจ้า ตี้จริงจะตัดก่อละสองสามต้น สี่ห้าต้นนะ ได้จะนักนะ แล้วก็เอาลงแจ้น้ำไว้ ว่าจะเซาะคนงานนะ คือว่าเฮาตัดแล้วเฮาบ่ต้องเล็ดก็ได้เจ้า บ่ต้องเล็ดใบ เอาจ้องลงบ่อเลย แล้วหอยมันก็จะเกาะเจ้า <laughs> วิธีเอาหอย เดี๋ยวรอหมดฝนแล้วข้าเจ้าก็จะสั่งหอย สั่งป๋านิล ป๋าตะเพียนเจ้า มาลง ถ้าเปิ้นจะออกก็ออก ปล่อยเปิ้นออกไป ต๋ามธรรมชาติเนาะ มันมีเข้ามันก็ต้องมีออก บ่มีเข้ามันก็บ่มีออก อุ้ย โดนละยุง โอเคนะเจ้า เดี๋ยวต่อแหมคลิปนึ่งเจ้า